ค่ะข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะจะพาไปดูกิจกรรมคุยข่าวคลุกสุขสัญจรที่จังหวัดสระบุรีค่ะเที่ยงนี้จะพาไปดูอาชีพนะคะของชาวจังหวัดสระบุรีเขาสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยเดี๋ยวเป็นอาชีพอะไรไปดูกันนะคะ
ครับ ฮะ โอ้ น่าสนใจมากนะครับรวมทั้งพาไปดูการอนุรักษ์วิถีไทยยวนซึ่งอพยพมาจากเชียงแสนนู่นเลยนะครับเมื่อประมาณสองร้อยสิบปีที่แล้ว
ค่ะ โอ้โหค่ะ
นะครับไปติดตามนะครับรายงานของคุณเยาวรักษ์โบราณมูลรายงานเข้ามาครับ
ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณอรการคะชาวไทยยวนในจังหวัดสระบุรีก็ได้ร่วมกันอนุรักษ์และถ่ายทอดวิถีชีวิตวัฒนธรรมอันดีงามให้แก่เยาวชนคนรุ่นใหม่รวมถึงผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้โดยหวังให้มีการสืบทอดต่อไปค่ะ เยาวชนชาวไทยยวนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสระบุรีเข้ามาร่วมศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมของบรรพบุรุษชาวไทยยวนที่หอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนจังหวัดสระบุรีแห่งนี้ซึ่งเป็นสถานที่ฝึกอบรมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ได้ซึมซับวัฒนธรรมด้านต่างๆจากผู้เฒ่าผู้แก่และรุ่นพี่ในชุมชนค่ะอาทิการทอผ้าลายยกมุกจากกี่ทอผ้าการฟ้อนรำการตีกลองสะบัดชัยรวมถึงการประกอบอาหารโดยที่นี่ใช้ภาษาไทยยวนสื่อสารเป็นภาษาหลักค่ะเพื่อให้เด็กรุ่นใหม่เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ของตนเองและนอกจากนี้ที่นี่ก็ยังได้เก็บรวบรวมงานฝีมือที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นอาทิบ้านเรือนไทยโบราณเรือเครื่องจักสานเครื่องมือทอผ้าเครื่องดนตรีพื้นบ้านและผ้าทอโบราณของชาวไทยยวนสระบุรีให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ค่ะ
จุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะให้ เยาวชนได้ ใช้วัฒนธรรมเป็นสื่อในการพัฒนาตนเองให้อยู่ ในสังคมที่ดีมีสุข
ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมานะคะหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดที่ได้รับความสนใจจากนักเรียนนักศึกษาประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเดินทางเข้ามาศึกษาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนแนวคิดทางวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะและต่อไปนะคะจะพาไปรู้จักกับอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอพระพุทธบาทและอำเภอแก่งคอยปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณสามารถคุ้มทรงธรรมค่ะ
ทีมข่าวสำนักข่าวไทยครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับเขาบอกว่าที่นี่มีแหล่งธุรกิจไม้ล้อมและหินอ่อนที่เยอะที่สุดในประเทศไทยครับ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีถือเป็นถนนไม้ขุดล้อมแห่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโดยขณะนี้มีผู้ประกอบการมากกว่าสามร้อยรายแต่ละปีนะครับไม้ล้อมที่นี่สามารถทำรายได้ปีละกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทโดยนอกจากการขายในประเทศแล้วยังมีการส่งออกไปขายประเทศอื่นๆเช่นในแถบอาเซียนจีนและสหรัฐอเมริกาโดยไม้ล้อมที่ได้รับความนิยมนำไปปลูกตกแต่งตามบ้านเรือนหรือที่พักส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็งเช่นประดู่อินทผลัมมะค่าและแคนา
เป็นอาชีพหลักของพี่น้องประชาชนชาวตำบลชะอมนะครับก็คาดกันว่าประมาณกันว่ารายได้ต่อปีเนี่ยทั้งส่งในประเทศและส่งออกต่างประเทศเช่นในประเทศในเอเชียและยุโรปเนี่ยนะครับประมาณปีละไม่น่าจะต่ำกว่าพันล้านบาทต่อปี
ก็ทำไม้ล้อมก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะว่าการทำไม้ขุดล้อมก็ดีกว่าเรา สมมติเรามีตังค์ครับเรามาลงทุนไม้ขุดล้อมดีกว่าฝากธนาคารครับ
อีกหนึ่งธุรกิจที่สร้างรายได้ให้แก่ชาวสระบุรีปีละไม่น้อย คือการทำหัตถกรรมหินอ่อน เช่นป้ายชื่อ นาฬิกา โคมไฟ และกระเบื้องหินอ่อนสำหรับปูพื้น ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าพระลาน ได้เข้ามาช่วยส่งเสริมให้พัฒนาเป็นอาชีพ เนื่องจากเห็นว่าในตำบลมีแร่หินจำนวนมาก โดยเฉพาะหินขาวเทาสระบุรี โดยปัจจุบันมีราคาสูงถึงตารางเมตรละ สองพัน บาท
ส่วนกลุ่มหัตถกรรมนะเราเริ่มตั้งแต่ ปีห้าสี่มานะครับเราก็ได้รับการยอมรับ ในเรื่องทำป้ายชื่อ ทำนาฬิกาบ้าง นะครับเป็นการสร้างรายได้ สร้างอาชีพโดยเน้นว่า วัตถุดิบจากพื้นที่เพื่อไปสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่ชุมชนให้แก่ชาวบ้าน โดยเรามีคนพิการ ที่ เขาด้อยเรื่อง อาชีพละเราก็เอามา
นับเป็นตัวอย่างของการนำทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่มาเป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างอาชีพ และยังช่วยสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน สามารถคุ้มทรงธรรม สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ค่ะและนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวดีๆที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามได้ในคุยข่าวคลุกสุขสัญจรสระบุรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคุณธีรวัฒน์คุณอรการคะ
หยุดยาวสุดสัปดาห์นี้นะครับใครที่ยังไม่มีโปรแกรมไปไหนก็ไปที่จังหวัดสระบุรีกันได้นะครับส่วนข่าว